นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกในโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมใจท้องถิ่นพัฒนา วันที่ 21 มิถุนายน 2565 เวลา 9:30 น.ที่โรงเรียนสายธรรมจันทร์ อำเภอดำเนินสะดวก นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีร่วมใจท้องถิ่นพัฒนา ในเขตพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวก พร้อมด้วยนายจักรี รัตนารามิก ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมพิธี โดยมีดร.พงษ์ดนัย เดชเดชาโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนสายธรรมจันทร์ พันตำรวจเอกเทิดเกียรติ รักพานิชมณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร อำเภอดำเนินสะดวก นายสมบัติเสียมทอง ปลัดอาวุโสอำเภอดำเนินสะดวก ผู้บริหารท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน เขตพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกให้การต้อนรับ ทั้งนี้นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้เปิดกิจกรรมจำหน่ายข้าวสารราคาถูก ซึ่งสามารถนำคูปองมาซื้อได้ในราคาถุงละ 50 บาท เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน แบ่งเบาภาระ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน จากนั้นทางคณะได้เข้าเยี่ยมชมห้องคอมพิวเตอร์ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ด้านคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ซึ่งสนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และได้เข้าประชุมพบปะแลกเปลี่ยนพูดคุย กับผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารท้องถิ่น และตัวแทนชาวบ้านในชุมชน ถึงปัญหาและความต้องการของชุมชน ตลอดจนความเดือดร้อนต่างๆ อาทิ ปัญหาเรื่องวัชพืช ผักตบชวา บริเวณคูคลองสาขาต่างๆ เพื่อต้องการให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือการดำเนินการ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชนโดยรวม